สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เรามาทำ พะโล้ทรงเครื่องนะคะใส่หมูเนื้อหมูกับไก่นะคะอันนี้ก็จะมีผักกวางตุ้งมีไข่สี่ฟองนะคะแล้วก็หมูกระเทียมเครื่องปรุงรสนะคะแต่เราทำลงไปแล้วนะคะนะคะแล้วก็จะมาบอกวิธีว่าใส่อะไรนี้ตอนนี้เราเคี่ยวเขานะคะ เคี่ยวเดี๋ยวเราจะเอาน้ำซีอิ๊วใส่นะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราจะใส่ผักกวางตุ้งแล้วก็มีไข่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ น้ำปลา นี่นะคะน้ำปลา แล้วเราก็ใส่ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำลงไปอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่หม้อนะคะเคี่ยวในหม้อเลย นี่ค่ะ ซีอิ๊วดำ นะคะ นี่ค่ะเคี่ยวให้ แตกเลยค่ะ นี่นะคะ พะโล้นะคะ พะโล้ผักพะโล้ทรงเครื่องผักกวางตุ้งนะคะ เพิ่มน้ำตาลทรายไปด้วยนะคะเยอะๆออกหวานหน่อยนะคะไม่หวานมาก เดี๋ยวเราจะตักใส่หม้อแล้วก็ตั้งหม้ออีกทีนะคะ เราจะเอาเอาหม้อนี้นะคะ ใส่จะพอเปล่านอก ใส่หม้อนี้นะคะ แล้วจะเราจะเคี่ยวเขาอีกทีนะคะ นี่ค่ะเปลี่ยนจากกระทะมาเป็นหม้อ ค่ะ เราจะตักเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเคี่ยวเขาอีกรอบนึงนะ เคี่ยวเขาค่ะ เราจะใส่ผักกวางตุ้งอ่อนๆใช้เนื้อหมูนะคะนี่เนื้อหมูนะคะ พะโล้ทรงเครื่องนะคะ พะโล้ทรงเครื่องผักกวางตุ้ง ค่ะ เราตักน้ำเขาลงไปในหม้อนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเอาหม้อนี้มา นี่เอาหม้อนี้นะคะเราจะเปลี่ยนเอาหม้อตั้งนะคะ เพราะเราต้องเจียว เจียวกระเทียมแล้วเราก็มาเปลี่ยนหม้อนะคะ ให้เขาเคี่ยวไปให้อยู่ในหม้อ นี่น้ำนะคะเราต้องใส่ซีอิ๊วแล้วก็ผงพะโล้ค่ะ มีผักกวางตุ้งไข่นะคะไข่สี่ฟองกระเทียมกระเทียมเครื่องปรุงรสนะคะน้ำตาลทรายน้ำปลา ซีอิ๊วดำ เราก็เทลงไปเลยนะคะ เทลงไปเลย แล้วเราก็เอาหม้อนี้มาเคี่ยวอีกทีนึงจ้ะ เคี่ยวหม้ออีกทีนะคะ นี่เคี่ยวแบบนี้เลยจ้ะตั้งไฟแรงๆหน่อย นะคะ ไฟแรงๆค่ะเคี่ยวให้เขา ให้เป็นน้ำแบบน้ำพะโล้นะคะข้นๆไม่ต้องข้นมากก็ได้นะคะ เรียกว่า เราใส่ผักกวางตุ้งนะคะ เราลองชิมดูนะคะรสชาติเขาจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะใช้เอามาฝามาปิด ปิดเอาไว้ก่อน ปิดเอาไว้ก่อนนะคะแล้วเราค่อยชิมนะค่อยชิมในหม้อนี้ ก็จะมีนะคะเครื่องปรุงนะ กระเทียมหนึ่ง สองไข่สี่ฟอง สาม เครื่องปรุงรส สี่ซีอิ๊วดำ ห้าน้ำมันนะคะห้าน้ำมัน ห้าน้ำมันนะคะ แล้วก็ไข่ไปแล้วก็เนื้อหมูนะคะเอาเราใช้เนื้อหมู เราใช้เนื้อหมูนะคะเนื้อหมู แล้วก็น้ำปลานะคะน้ำตาลทรายนะคะนี่แหละค่ะเราก็จะปรุงแล้วก็ใส่เครื่องผงพะโล้นี่ค่ะ เราก็จะใส่ผงพะโล้เป็นผงแบบนี้ไปนะคะเป็นผงแบบนี้นะคะอยู่ในนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้เขาเดือดนะคะเดือด เดือดก่อนนะคะ นี่นะคะ ให้เดือดนะคะเคี่ยวเข้าไปเคี่ยวเข้าไปนะคะ จนเขาจะ เห็นไหมคะเคี่ยวแล้ว แล้วลองลองชิมรสดูนะคะ ค่ะรสรสชาตินะคะจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะเราจะเคี่ยวเขานะ ให้แห้งๆเลยนะคะ รสเข้มข้นแล้วค่ะไม่ต้องเติมอะไรแล้วค่ะ เคี่ยวให้เป็นเปื่อยเลยนะคะ พะโล้ทรงเครื่องนะคะ แซ่บๆเลยจ้า แซ่บเลยนะคะ ให้เขาเปื่อยอีกนิดนึงนะคะแล้วก็ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ก็มีนะคะที่บอกวิธีทำก็ไม่ยากนะคะถ้าเราอยากกินพะโล้ทรงเครื่องมีผักนะคะเพื่อเพิ่มวิตามินนะคะแล้วก็ใส่เนื้อหมูนะคะที่ไม่มีอะไรแล้วก็ ทำแบบนี้ได้ได้เลยนะจ๊ะนะคะเนี่ยแบบนี้ได้เลยจ้ะ นะคะ ก็มีไข่สี่ฟองอยู่ในนี้แล้วค่ะ ไข่นะคะ อันนี้เราก็จะตัก ค่ะเคี่ยวอีกนิดนึงนะคะเราจะใช้เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูสันคอนะคะ เป็นเนื้อที่นิ่มนะคะ นุ่มนิ่มนะคะทานอร่อย นี่นะคะเดี๋ยวเคี่ยวเขาแล้วนะคะ เคี่ยวเคี่ยว ให้เขาแบบว่าผักนี่เขานิ่มเลยนะคะ นิ่มไปเลยนะคะเวลาทานแล้วมันจะรู้สึกว่าอร่อยมากเลยนะคะให้รสกลมกล่อมหวานไม่ต้องมากกำลังกินนะคะเครื่องเครื่องปรุงรสเอาใส่แล้วแต่ว่าคุณจะใส่เครื่องปรุงรสหรือไม่คือเครื่องปรุงรสก็มี รสดีหรือว่าผงชูรสแล้วแต่คุณใส่นะคะเราจะเรียกว่าเครื่องปรุงรสนะคะ อันนี้เราจะตักใส่ถ้วยนะคะ ใส่ถ้วยเลยจ้ะ ค่ะ มันจะได้แบบว่ามีวิตามินด้วยนะคะเราใส่อันนี้คือผักกวางตุ้งอ่อนๆนะคะ อ่อนๆนะคะ แล้วก็ตักใส่นี่เลยนะคะ เอาแบบเข้มข้นใส่อิ๊ว นี่ พะโล้ทรงเครื่อง ผักนะคะ นี่ผักเยอะเลยนะคะ ผักเยอะมากเลยนะแต่ว่าว่าเวลาเขาหดตัวแล้วก็เหลือนิดเดียว อันนี้ไข่นะคะ แล้วก็เพิ่มไข่นะคะ พะโล้ทรงเครื่องของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อืม แล้วก็ใช้เนื้อหมูนะ เนื้อหมู นี่นะคะ แบบอร่อยอร่อยไปเลยนะคะเพิ่มวิตามินอาหารไปสองใบแล้วกันนะจ๊ะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ พะโล้ทรงเครื่องผักกวางตุ้งนะคะ ค่ะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ